การแสดงการร้องเพลง บอกเลยพี่เอ็กซ์เพิ่งเจอน้องคนนี้เมื่อคืนนี้
เอาจริงดิ
สวยมาก
โอ้ย
สวยมาก
จ้า
เสียงเธอก็เพราะมาก
เพราะมา
รู้ไหมชื่ออะไร
ไม่รู้
อายุเท่าไหร่
ไม่ทราบ
อยู่โรงเรียนอะไร
ไม่รู้
พี่จะบอกเดี๋ยวนี้
แล้วพี่จะ พี่ผมจะรู้กับพี่ไหม
พี่จะบอกแล้ว <laughs> ชื่อน้องครีม
เดี๋ยวแป๊บพี่ไปคุยกับผมข้างนอกโลดไป
น้องครีม เดี๋ยวคืนนี้เราก็ต้องไปคุยกันอยู่แล้วนะคะ
อารมณ์เสียถามรู้จักไม่รู้จักผมจะไม่รู้จักเลย
ขออนุญาตพอแล้วหยุดเลยจะทำงาน ขออนุญาตแจ้งชื่อนักร้องที่จะมาร้องเพลงต่อไปนะบอกน้องคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ
ครับ อ่ะฮะ
เด็กหญิงวรยาค่ะเจริญศิลป์นะคะ หรือว่าน้องครีมค่ะปัจจุบันค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 โรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วนะคะอายุแค่
โอ้ ครับ โอ้
13 ปีเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
มาฟังผลงานและรางวัลที่เธอได้นะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับ
ก็คือที่2 ถูกไหมรายการลูกทุ่งพันล้าน
ถูก ไอ้ยะ
ช่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ช่อง7หรือเปล่า
ไม่แน่ใจช่อง
รางวัลชนะเลิศลูกทุ่งไทยครับ
อ๋อนี่เคยได้ยินพี่
เหมือนฟุตบอลไทยครับลีกครับอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นประมาณนั้นใช่อยู่ในโซนในการประกวด
ถูกต้อง
ครับผม
ต้องระยะนี้ <laughs> ไม่ใช่
พี่ไปไหนอ่ะ บอกอายุมากเลยพอถึงขนาดนี้
ไม่ใช่ ไฟไม่ค่อยชัด
ไม่ใช่อะพี่
รางวัลค่ะชนะเลิศรายการ The One
ตัวจริงเสียงจริง
ถูกต้องตัวจริงเสียงจริงนะคะ
นะครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง วงดนตรีลูกทุ่งระดับภาคเหนือ ซึ่งก็คือวงนี้นี่เอง
โอ
ซึ่งเขาจะพาวงนี้ไปประกวดที่เมืองทองสัปดาห์นี้นะคะและในวันนี้ค่ะเธอจะมาเปิดตัวด้วยเพลง
้ ถวดชอบ
เขียวเกี่ยวใจ
นั่นแหละ
จริงๆเตรียมไว้2เพลง แต่เมื่อคืนนี้ไปร้องในงานมงคลสมรสของลูกชายผอ.
ครับ
ใช้งานหนักไปนิดนึง
เอาครับ
ไม่ส
สบาย
บายจ้ะก็เลยร้องได้แค่เพลงเดียวนะคะเพลงเคียวเกี่ยวใจค่ะ
พี่นี่ ครับ
พร้อมที่จะพบกับเธอคนนี้หรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนพี่จะทำอย่างนั้นทำงี้ ขอให้โคเน้นๆหน่อย
เอ็กโคเอ็กโคเสียงพร้อม
10 นาทีต่อจากนี้ไป
ไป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 
พี่ไม่ต้องเล่นแล้วได้กันพี่ไม่ต้องเล่นแล้วได้อย่างเงี้ย โอ้โหเก็บหมด
ก็บอกขอเอ็กโคอ่ะ
เดี๋ยว ตอนแรกนะครับขอโทษท่านผู้ชมนิดนึงนัดกันในรถช่อนเต็มที่เลยเก็บกินคนเดียวตลอดนะฮะแล้วผมจะเอาไหนไปหาอ้าวเดี๋ยวน้องเขารอแล้ว
โอเค
ช่วงต่อไปจะได้พบกับนะฮะ
น้องครีมนะคะกับ
น้องวรยาเจริญศิลป์กับบทเพลง
บท เคียวเกี่ยวใจค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องด้วยค่ะ
ครับ
เสียงปรบมือให้ด้วยนะคะเพราะมากๆเลยค่ะ
เพลงเดียวนะครับใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะเพลงเดียวจ้ะไม่รอให้น้องครีมลงก่อน
เพลงเดียวจริงๆใช่ค่ะ จ้ะ
กลัวเป็น
เราจะพูดคุยกับน้องครีมก่อนดีไหมคะ
พี่เป็นห่วงชุดนั่นแหละตอนนี้
น้อง ใช่ค่ะน้องครีมอยู่บนเวทีก่อนลูก
อยู่ข้างบนก่อนก็ได้นะฮะ
บนเวทีก่อนนะคะ
พี่เป็นห่วงชุด
ใช่ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมนิดนึงเพราะน้องสวยมากนะคะ
จ้า โดนเดี๋ยวเป็นห่วงชุดนะครับไม่ใช่หรอกขนาดพี่เดินพี่ยังโดนตะปูเขียวเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทำ
สวยมาก
ไม่คิดจะตบมือให้สักทีเหรอครับ
<laughs> ใครปรบมือขอให้ถูกหวยต้องบอกอย่างนี้นะคะ
แหม เอาจะไม่ถามเยอะว่าน้องไม่ค่อยสบาย
สวยไหมคะสวยไหม โอ้โหเสียงดังดีมากเลยสวยไหมคะ สวยมากเราหมองกันเลยทีเดียว
ใช่ ครับผมอย่าไปเดินพี่เอกอย่าไปเดินใกล้ครับน้องสูงกว่าพี่ครับ
<laughs> นี่ขนาดเติมส้นแล้วนะเนี่ยได้แค่นี้แหละนะคะ
เติมมาเยอะเลยครับพี่ อ่ะเดี๋ยวถามน้องคิมก่อนเรื่องที่จะไปประกวดมั่นใจไหมเอ่ยรอบนี้
ใช่ค่ะ
ไปประกวดแล้ว
ก็50-50ค่ะ
โอ้โหเพราะว่าตอนนี้ก็
สัก 70ได้ไหมลูก
70
สัก 70ได้ไหมคะคนที่เขาจะทำบุญเขาจะได้อุ่นใจ
ได้ค่ะ
เนาะ70 70นะ เพราะว่าโดยตัวน้องเองเนี่ย 100% ได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะคะ 100% ได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เราไม่รู้ไงว่าวันที่เราไปถึงเมืองทองเนี่ยเพชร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 มารวมกัน
มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่จะสอนไว้หนึ่งอย่างนะครับอยากให้น้องคิมจำไว้ คนกำแพงครับไปถึงที่นั่นแล้วเราก็ถือดาบไปเหมือนกันฟาดฟันไปเจอศัตรู สู้อย่างเดียวไม่ต้องไปกลัว
น้องไม่ได้ไปรบ
เหมือนรบเลยพี่ โอ้โหดูที่ไหนงูเงี้ยวเกี้ยวขอเต็มไปหมด นะอ่ะอยากให้น้องคิมฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ช่วยร่วมทำบุญชักชวนกันนิดเดียวครับนิดเดียววันนี้ไม่ให้พูดเยอะ
ค่ะสำหรับที่เราจะไปแข่งที่เมืองทองนะคะ พวกเราทุกๆคนก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ จะทำให้ดีกว่าที่ซ้อมค่ะ ขอให้ทุกๆคนที่นี่ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
โอ้โห โอเคใครก็ได้ครับมารับน้องลงหน่อยครับรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะครับไม่ค่อยสบายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะไม่ค่อยสบาย ใครอะ เด็กคนนั้นใคร ตายแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว พี่เอ็กครับพี่เอ็กครับพี่เอ็กด้วยความเคารพ ครับเมื่อกี้ตกลงกันไหนบอกว่ากุ้งมา อะไรนะครับ กุ้งไม่มา ไอ้นี่ใครครับ ไม่รู้ คุกเข่ายังสูงกว่าเลยคิดหนักนะเนี่ยตอนนี้ ชื่ออะไรลูก ชื่อโก อยู่ปออะไรลูกป.1ผมจะบอกตรงๆนะ ผมรับงานมาเยอะนะครับแต่ว่างานหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อยไป งานวันเด็ก งานประกวดเกี่ยวกับเด็กสุด เพราะเขามีอะไรเขาก็จะพูดกับเราตรงๆ
กลัวใช่ไหมล่ะ
กลัวสิ
กลัวความจริงละสิ
วันนี้หนูหล่อไหมลูก
อุ้ยเรารู้สึกดีมากเลยที่น้องคนนี้ขึ้นมา
อะไรนะครับ
<laughs> อ้าว ก็บอกแล้วว่าน้องพูดความจริงใช่ไหมลูกหล่อใช่ไหมครับหล่อแค่ไหนครับ
เดี๋ยว หล่อมากไหม
หล่อแค่ไหนหล่อมากไหม
หล่อมากไหม หล่อมากครับมาใครลูก
มากับแม่
ครับแม่อยู่ไหนลูก
แม่อยู่ไหนลูก ไหนอ่ะ
อ้าว
คนไหนคือแม่
ไม่ค่อย เด็กเขาจะไม่ค่อยเสแสร้งครับ
<laughs> ดีเขาไม่ชี้อย่างนี้
ร้องเพลงอะไรลูก วันนี้ร้องเพลงอะไรลูก เทพีวัดไผ่หนูชื่ออะไรลูก ชื่อ
ชื่อโกน้อย
โกน้อยครับ ชื่อจริงอะลูก
เด็กชายศิษราเวตัง
เอาละทีนี้เอง
เดี๋ยวนะ
ใครก็ได้ช่วยขึ้นซับไตเติลด้านล่างให้ผมด้วยนะฮะ
พี่ช่อนขนาดน้องยัง
เอาเดี๋ยว
จะร้องเพลงได้ไหมเนี่ย
ก่อนที่จะหลับจะก่อนนะครับ
เพลงอะไรอีกทีนะลูก
เทพี
ที่บ้านพัก
จะ
ครับผม
ร้องอะไรคะ
ครับ
ค่ะก็ เพลงหนึ่งก็ประมาณ3 นาที
เดี๋ยวแป๊บนึง ขวดนมชงหรือยังครับ
หิวนมยังลูกหิวนมยังพร้อมยังครับ
โอเค โอเคพร้อมไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับสู้ไหมครับสู้ไหมครับ
ครับ สู้
ขอหนักแน่นกว่านี้สู้ครับ
สู้ครับ
เฮ้
very good เก่งมากเลยโอเค
ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอพวงมาลัยไหว้สวยๆลูกขอพวงมาลัยไหว้สวยๆไหว้สวยขอพวงมาลัยไหว้ทีนึง
ไว้สวยๆครับโอ้ยเปลี่ยนจากพวงมาลัยเป็นผ้าป่าได้ไหมลูก
เอ้า พร้อมนะลูก
อ่ะให้เลือกไม้ตัวไหนเอาไม้ตัวไหนครับใครหล่อใครหล่อ
เอาไม้ตัวไหนครับ เขาหล่อไหม
ใครหล่อ อ่ะเทพีบ้านไพรนะครับมาทางนี้หน่อยลูกเพราะว่ามอนิเตอร์บังหนูหมดเลย ลูกไหลข้าวลวง จนเม็ดข้าวร่วง ทำเอาสวงเราสีเดียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอจูบแล้วแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม่เงา มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบเกลาเกี่ยวเสียวตรงแก้มสายล เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาเบากระซิบน้ำเสียงข้าเศร้าว่ารักเราเท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน โพลดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยเธอ จูบแล้วลาไปเลย มองเจ้านกเขาคู่กัน โพลดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยเธอ จูบแล้วลาไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะยากจะจนจะอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หา ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนจะอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟนเพลง
ช่วงนี้มาพักฟัง ผลงานเพลงจากนักร้องชายกันบ้างนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วนี่เองนะฮะ ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกปี ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากนาง กล้านรงเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป แม่ยกเขาแก้วหายไปไหนบ้างครับ ครูโชติรสนะครูอำไรก็ดีนะครับ <laughs> ตอนนี้หายหมดเลยนะฮะ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา มีตัวอย่างแล้วฮะ <laughs> ของเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่าน นา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ครูอำไรไม่ต้องแอบเลยนะฮะผมเห็นแล้วนะครับ <laughs> ครูโชติรสด้วยนะครับ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มไทยให้ท่าน เรื่องนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบสิ้นชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง